เฮ้ย โอ้โหประจำเลยมานี่เลยพี่ โอ้ยโอ้โหพี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มาช่วยฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
เอาอีกแล้ว นี่พี่ดื่มอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วไงว่าอย่าหักโหมาก
หักโหมอะไรดื่มแค่นิดเดียวเอง
จะนิดหน่อยจะมากจะน้อยก็ไม่ได้ป่ะพี่พี่ต้องเกรงใจบริษัทหน่อยสิ นี่มันอยู่ในเวลางานนะพี่แล้วนี่เดี๋ยวพี่กลับบ้านกลับช่องไงเนี่ย
ฉันไหวอยู่แล้วล่ะฉันดื่มของฉันทุกวันห่วงตัวเองเถอะ
พูดจาเข้าแล้วแต่พี่แล้วกันนะ
ยุ่งเรื่องของชาวบ้านไปเรื่อย เฮ้ย
แสนเร็วดิ เดี๋ยวร้านเกมคนมันเต็ม
โอ้ยรีบจริงๆเอ้ยแล้ว หมวกกันน็อกไม่ต้องใส่เหรอ
จะใส่ทำไมมันอยู่แค่นี้เองเร็ว
ฮะรีบไปเลยเครื่องเต็มอีก ไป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 
โอ้ย
ทำไมมันขับช้าเกินจังวะ ขับแบบนี้ไปหมาตรงวางกันเลยวะเฮ้ย นี่ขวางทางยังเว้ย
โอ้ย
เอา
แหมมึงว่าลืมของว่ะโทษที
เฮ้ยเร็วๆฮะ
แล้วมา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 แล้ว
สักทีไปสักที
เออ
เอ้านี่จะไปไหนกันฟ้าจะมืดแล้ว
เอ้ย พอดีจะไปเล่นเกมแล้วก็เอาของแวะไปให้เพื่อนนิดหน่อยอ่ะแม่
ไม่ต้องไปหรอกเวลาเนี้ยเวลาเลิกงานรถเยอะแล้วก็อันตราย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ มันอยู่แถวนี้อะขับช้าเอาไม่เป็นไรหรอก
งั้นก็ขับรถดีๆแล้วกัน มองซ้ายมองขวาด้วย
จ้า
จ้า เร็วเร็วเร็ว คนมันจะเต็มยังวะ
ขับดีๆอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่ทำถนนใหญ่ๆอะแม่
เอ้าขับรถกันดีๆ
ไปแล้วนะ
จ้าจ้าจ้า
เอ้าเฮ้ยพวกเองอะลืมหมวกกันน็อก
เอาอีกแล้วจะเบรกยึกยึกยักยักกันทำไมนักหนาเนี่ยโอ้ยตายตายขับรถอย่างนี้ตายตาย เฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่แน่เลย
พี่สนพี่แสน
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เอ้ย อะไรเกิดได้ยังไงวะ
ป้าหน่อยป้าหน่อยอยู่ไหมป้าหน่อย
เอ้ามีอะไรเสียงดังเอะอะโวยวายเชียว
พี่สนพี่แสนโดนรถชนอยู่ตรงปากซอย แล้วก็หมาที่ชนก็หนีไปแล้วด้วยรีบไปดูเร็ว
อย่ามาตลกฉันไม่เชื่อหรอก มันออกไปแค่ตรงนี้เอง ดูผิดหรือเปล่า
แล้วฉันจะหลอกป้าทำไมเล่า รีบไปดู
สอน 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 สอนลูก ลูกแสน แสน ฟื้นสิลูก ฟื้น ทำไมเป็นแบบนี้ แสน แสน ฟื้นสิ ฟื้นสิ
ผม ขอโทษจริงครับผมไม่ได้จะแก้ตัว ผมคิดว่าผมดื่มแค่นิดเดียวเองผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมดื่มแค่นี้ผมว่าผมเอาอยู่ แต่มันก็สายเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ผมทำให้คุณต้องสูญเสียลูกชายทั้งสองคนไปผมขอโทษจริงๆนะครับ
ฉันอโหสิให้ แต่ขอให้คุณไปชดใช้ในสิ่งที่คุณทำในคุก และถ้าออกมา ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เพราะความประมาทของคุณเพียงนิดเดียว ทำให้ฉันต้องสูญเสียลูกถึงสองคน
ผมสัญญา ว่าผมจะปรับปรุงตัว ผมจะไม่ดื่มแล้วขับไปอีกตลอดชีวิตครับ ผม หามาชดใช้ให้ได้ทุกที่จริงครับแต่ผมสัญญาว่า ผมจะหามาอีกนะครับ รับไว้นะครับ